คิดไม่ถึงพ่อวี วีระพงษ์วงศิลป์ ศิลปินภูไท จะพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะจากความรู้สึกของพ่อวีวีระพงษ์วงศิลป์เอามาให้พี่น้องได้ฟังกัน ซึ่งคลิปนี้นะครับผมเนาะเป็นคลิปบางส่วนบางตอนจากไลฟ์สดของทางพ่อวีวีระพงษ์วงศิลป์ Official นะครับผมเนาะผู้ใดอยากฟังเต็มๆหรืออยากเข้าไปติดตามพ่อวีก็สามารถเข้าไปติดตามตามช่องนี้ได้เลยพี่น้อง ซึ่งพ่อวีจะเว้าถึงอีหลาน้อยเฮาว่าจังใดนะครับผมเนาะจะเว้าถึงน้องอุ๋งอิ๋งว่าจังใดบ่าวอีสานขอย้ำอีกครั้ง คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนที่จะไปรับชมกันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
สัญญาณมันบ่ค่อยดีปานใดครับ ชัดแล้วสาธุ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 
ดันกันให้ถึงสามร้อยหน่อยนะคะ
กำลังบอกเรื่องอีหลาอุ้งอิงพอดีพอดี ครับบอกเรื่องอีหลานะครับ มันเพิ่นบ่คือบ้าน เพิ่นบ่คือคนปกติ ครับคือยังผู้เฒ่ามาเกิด คือยังคนกลับศาสตร์มาเกิดเนาะเฮาเฮาเฮาบอกจังซี่นี่ คนอยู่ในกลุ่มเฮาว่าเข้าใจกัน อ่านไปสัมผัสมาแล้วตลอดแล้วก็บ่ได้คิดว่าน้องสิเป็นแบบนี้ เอาตรงๆเพราะวิเป็นคนเอาตรงแหมอันที่แรกนอเราก็เสื่องมือเรานะเสื่องมือเราก็บ่ได้ติดตามทั้งโซเชียลบ่ติดตามหยังเพียงแค่ฮู้ว่าน้องเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าน้องนี่บ่ลืมโตน้องบ่หลงโตเจ้าของนะครับ อันที่แรกเนาะธรรมดาคนนี่กะกะกะสิอยากอาย แต่ว่าตอนนี้นางบ่อายแล้วครับ สิ่งที่สำคัญคนมีบุญ คนมีบุญครับศาสตร์มาเกิดคำคำเว้าสิหลุดออกแต่ละเทียคันจับได้ก็ได้คันจับบ่ได้ก็บ่ได้คือมักสิบอกเลขครับ อันนี้ตามขนข่อยลูกขอบ่อยากเว่าไปหลายขอกระถามไปเบิดนั่นล่ะ ถามไปแล้วเขาเนาะการใช้ก็เลยเว้าต่างๆนานาเว้านอกเด้บ่ได้เว้าในไลฟ์ถามเบิดครับถูกอย่าว่าอายอย่างซั่นอายอย่างซี่เด้อ อ้ายขออนุญาตบอกออกซื่อน้องสาวผมนี่ครับ น้องสาวผมมันที่เพิ่นมือขาด อันนี้มันมันเป็นประเด็นเป๊กเลยครับ ตอนที่รถลงนี่ การใช้ว่ามือเราขาด ครับรถทับมือขาด เราเป็นน้อง เป็นอย่างจะเป็นน้องแต่ว่าเป็นน้องที่แบบว่า ก่อนที่จะรู้จักกันเนี่ย ครับอาแกเนี่ย ฮันนี่นี่เสียแล้ว ผมเปลี่ยนหมอลำอยู่ฟ้าสีข้าม สังคมสีอีสานเนี่ยเป็นอ้ายฮันนี่คนที่แต่งมักเมียเขานี่เป็นพี่ มาเนี่ยแกมีเมียอยู่ย่างตลาดปากทางย่างตลาดผมไปเป็นหมอลำอยู่ย่างตลาด อยู่ฟ้าสีข้ามเฮือนบ่อยู่ไกลกันเกิดพร้อมกันกับอาจารย์สังคมศรีอีสานพี่ชายฮันนี่ศรีอีสานเป็นคนแต่งกลำให้ผม ครับพอพญาอกหัก มักเมียเขา พี่ชายฮันนี่เป็นคนแต่งให้ผม แต่ผมก็บ่เคยสอนเพื่อนว่าเป็นไปมาจากไหนมาลูกครับอ่าพ่อการใช้ว่า อัน นอก นะครับฮันนี่ ลดลง แล้ว ยังทับบลูจะมือขาด กะโดนบันดาลคดกันว่าซ่ากันเว้ากันว่า น้องอุ๋งอิงเนี่ย เป็นฮันนี่ครับมาเกิด อันนี้เขาก็บ่ได้ว่าเสื้อดอก บ่ได้งมง่ายดอกแต่ว่าดูภาพอะไรต่างๆมันสอดคล้องกันมาก แล้วน้องก็สิเป็นคนบอกคือคนเด็กน้อยวัยรุ่นธรรมดาสิ่งที่สำคัญ น้องบ่เย่อหยิ่ง น้องมีสัมมาคารวะน้องมีศิลปินอยู่ในใจเต็มร้อย เป็นศิลปินที่คุณภาพศิลปินที่เต็มร้อยล้นเปี่ยมบ่หลงบ่ละเลิง บ่หลงเจ้าของ น้องเป็นคนสองร่างแมน ขณะพอพี่ตอบกับเมียนอีหลีคำนี้เลย สองร่างอีหลียามเพิ่นลง ยามเพิ่นลงยามเพิ่นอิหยังก็สิเป็นประมาณนั้นแม่นบ่พี่น้องครับบ่ ยามเพิ่นมาน่ะนะอันนี้พอพี่บอกว่าแต่ว่าผู้เสือกับเสือผู้บ่เสือกับบ่เป็นหยังเนาะเฮาอยู่ในกลุ่มของเฮาเฮาอยู่ในบ้านเฮา บ้านเนี่ยบ้านพลังเงียบเนี่ยผมอยู่ในนี่
ผมเชื่อ
ผมบ่ได้ซีเรียส
ผมเชื่อเพราะติดตามลูกสาวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
นั่น นั่นเพิ่นติดตาม
มีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้น่าอัศจรรย์ใจวาจาศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งเลยลูกสาว
นั่น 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 นั่นนั่นเนี่ยผมเพิ่นติดตาม เออแต่ว่าพอพี่มาจับจุดตรงที่ว่าช่วงพอพี่เข้าไป ก็เอ๊ะ คันเป็นศิลปินยักสิบคนอยู่ในผืนแผ่นดินอีสานเนี่ย ก็คงจะเจริญ งอกงาม อ่าเส้นคนสร้าง
แม่น
คนแปลง
แม่น
แม่นบ่เตอร์ว่าบ่
แม่นครับ
เออคนสร้างก็ดีใจภูมิใจเด้เพิ่นสร้างแล้วเพิ่นก็อยากกินแห้ง <coughs> ศิลปินอยู่นำเพิ่นโดยที่บ่มีเหตุมีผลบ่มีปากมีเสียง
เข้ากลุ่มรอแล้ว
ครับ
ป๊าขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ับ
อืม มันเป็นสิ่งที่ดีอันเพิ่นยกโป้ให้เป็นอหย่างนี่สองร้อย
ซื้อบัตรแล้วครับรออนุมัติ
ซื้อบัตรแล้วครับ
เจ็ดสิบ
รออนุมัติแป๊บนึงนะครับ
คนกดไลก์สองร้อยครับคนเบิ่งสามร้อยสามสิบห้าคน
อ๋อคนกดไลค์สองร้อย โอ้คนเบิ่งสามร้อยสามสิบห้าคนกดไลค์สองร้อยเจ็ดสิบ
กำลังกำลังทยอยอนุมัตินะครับ แป๊บนึงนะครับ
ครับทยอยอนุมัติให้เพิ่นเด้อลูกหลานเด้อ
ครับ
ครับบอกอ่าทีมแอดมิน อัน
เอฟ ซี มักสิซื้อบัตรมื้อสุดท้ายจ้ะพ่อเพิ่นว่า
ดึงเพิ่นเขา โอ้ยสาธุสาธุสาธุเฮ็ดจังไหนแน่อะไรจังไหนอันเพิ่นจังสิเข้ามาซื้อเฮาบอกพ่อนี่เด้อครับเฮาสิเว้าอีหยังเรียกอะไล่เวลาใดให้เพิ่นเข้ามาซื้อสิบอกเพิ่นเวลาใดช่วงช่วงใกล้มื้อนี่ไหมครับ
พรุ่งนี้ซื้อเด้อครับพ่อเงินออกพรุ่งนี้ขอบคุณคร้ับ
โอ้โอ ยแม่นเนาะมันสิ้นเดือนเนาะสาธุเด้อสาธุสาธุขอบคุณหลายๆเออแม่นเนาะมันสิ้นเดือนเนาะ
แมนครับพ่อ
มื้ออื่นสามสิบเงินเข้าเงินเดือนเพิ่นออกครับมาเป็นกำลังใจพ่อวีนะเมเด้อพลังเงียบเฮาก็ได้เนี่ยมาแล้ว เอฟ ซี พลังเงียบมาแล้วโด่ง เอฟ ซี พลังเงียบอ่านให้พ่อหน่อยมันข้อความยาวพ่ออ่านไม่ทัน
ครับ และที่แปลกคือแค่ไปสมัครกับบอสโจ
อ่า
เด้งเข้าอ่า
เออ
เข้าไปหาคนที่มีอายุทั้งนั้น
เออ
อ่า คือน้องอะครับ เล็งเข้าไปหาผู้ที่มีอายุนะครับ
เออเออ อุ้ยคนลุก
พี่สาวแท้ๆของฮันนี่มากอดน้องอุ๋งอิงที่ศาลแม่ฮันนี่ แล้ววันที่น้องอุ๋งอิงไปแก้บน กันที่ศาลแม่ฮันนี่ครับ ก็คือพี่พี่สาวแม่พี่แม่ฮันนี่
อ่ะ
มากอดน้องอุ๋งอิงวันที่น้องอุ๋งอิงไปแก้บน
อุ้ย คนลุกครับ
ขนลุก
อันอ้ายเพิ่นตายเพื่อนผมเนี่ยครับอาจารย์สังคมศรีอีสานครับสังคมศรีอีสานเนี่ยเป็นพี่ชายฮันนี่แล้วก็มีเพลงเป็นของตัวเองดังนะครับตอนนั้นก็ดังอ่าก่อนอย่างนี้แหละครับของสังคมศรีอีสานอ่าพ่อน้องเพิ่นตายเพิ่นกะเพิ่นกะสู้ให้เลิกล่าเลยครับแต่ว่าท่านน่ะเป็นคนแต่งกลอนลำได้ดีมากเพิ่นแต่งกลอนลำเรื่องที่แรกผมว่าเพิ่นแต่งดีผมก็เลยบอกแต่งให้ผมแน่ๆไปมาอะไรอายุสกันเลยเป็นเพื่อนกันเป็นเซียวกันครับก็เลยได้ซื้อมากกว่าพี่เนาะ
ซื้อที่เพจศิลปินภูไทยครับ
ครับพี่น้องครับตรงนี้ครับ
เพจสีม่วงอันนี้เลยนะครับพี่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 
สีม่วง สามร้อยเจ็ดสิบท่านเข้ามาดูพ่อวีขอบคุณมากๆครับ เอฟ ซี พลังเงียบบ้านหลังนี้นะครับบ้านพี่บ้านน้องของพลังเงียบที่สั่งตัวตนในพ่อวีนะครับได้มีหม่องอยู่เนาะมาสั่งเงินในพ่อวีกับว่าไรอีกช่องทางหนึ่งผมบ่เคยคิดว่าที่สั่งทาง YouTube จักเทียผมเฮ็ดบ่เปลี่ยนแล้วผมบ่รู้ว่าผมเฮ็ดจังใดพี่น้องพลังเงียบลองเรียกร้องมาว่าให้พ่อวีมาเปิดช่องนี้ให้มาเป็นช่องนี้แล้วสร้างบ้านให้พ่อวีอยู่
ป้าดพ่อครับ
อันนั้นคืออะไรอ่ะมีกี่อัน
สิบครับ
เออสวยสวยมากลูก
ผมไม่เคยดูหมอลำเลยครับ แต่พอมาดูอุ๋งอิ๋งโดนตกเป็นที่เรียบร้อย จนกลายเป็นเอฟ
ครับ
ซี พลังเงียบของอีหลาน้อย
นั่นเห็นบอครับตอนก่อนพอวีก็บ่ได้เข้าไปในจุดนี้พอเข้าไปแล้วก็เออมันเป็นน้องเพื่อนน้องเซียวอีหลีนี่หว่าเพราะว่ากะพอการใช้รอยฟังเนาะพอการใช้รอยฟังมาพอวี จับจุดนะครับเด้อ
โชว์หน้าเพจหน่อยครับได้ครับ
ฟังบอกครับเด้อ แล้วมือนั่งเป็นแบบนี้
ขออนุญาตนะครับพี่น้อง
แล้วคนเกิดมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วฮันนี่เป็นแบบนี้ เอ้าแมนอยู่บอก แม่ ฮันนี่ที่ลงไปนี่คือมือนี่ค่ะ แล้วน้องอุ๋งอิงแบบเป็นมือแบบนี้ แล้วมันสอดคล้องกับเวลาไปแล้วนี่มันสื่อกับอันสารนั่นนี่ แล้วก็พี่น้องฮันนี่ มันเป็นแบบนี้เลยผมจังได้ว่าว่าเอ๊ะ คนขิ้งลุกพอการใช้เบา แล้วมานึกถึงเซียว มานึกถึงอันสังคมสีสาน นะครับเป็นเซียวกัน อ่า ก็เลยสื่อโอ้
ป๊าด สี่ร้อยกว่าคน
โอ้เป็นแบบนี้ ก็เลยงงพอวีก็งงว่าเออ มาฟังเขาบอกว่านี่ คนถ้าเป็นวัยรุ่นนี่เขาไม่กิน อาหาร ลาบเท่าอ่ะคืออยู่จากลาบเท่าเด็กน้อย เออลาบ
มากินต้มอึ่งเพิ่นว่า
ลาบเท่าเซนันเซนี่นะต้มอึ่งเสียคือจะกินมันก็ต้องมีคนแบบยุคนี้ยุคพอวี นะครับยุคคันนี้ ยุคคนอายุเกิดพศนะครับเอ่อพศสิบ หรือพศสิบสองขึ้นไป นะครับพศสิบหรือพศสิบสองหรือพศสิบห้าเอา ขึ้นไป อันพวกมันนี่หูจักต้มอึ้ง ครับ ลงมาน่ะจัดคู่มือเห็นว่ากินซ้ำกินอาหารเซเว่นหมด ครับ กินอาหารเซเว่นหมดครับเขาไม่กินหรอก อาหารประเภทแบบโบราณโบราณ ลาบคนออมแกงบ่มี นอกจากตัวอิหลาแค่นั้น นะครับเป็นบุคคลที่สองร่าง อยู่ในร่างเดียวกัน อันนี้ขันว่าเนี่ยเขาจะพูดลอยเขามาฟังพ่อพี่
โอ้เพิ่นว่าดังตอนอายุเท่ากันเลยครับแม่ฮันนี่กับน้องอุ๋งอิ๋งว่าซั่น
นั่น แม่นบ่
เพิ่นว่าดังดังอายุเท่ากันเลยว่าซั่นครับ
เพราะว่าฮันเนี่ยเป็นสาวซ้ำน้อย เออเขาจับไปเป็นนักร้องเลยพอดาวบันดอนมาเอาไปเลย ครับ ก็อยู่ในสังกัดเลย
ยังไงก่อนน้องจะมาอยู่สาวน้อยน้องไปขอพรกับแม่ฮันนี่
อุ้ย
ตลอดบอสโจได้เอารถแห่ไปแก้บนสองรอบครับ แต่ส่วนตัวหนูหนูเชื่อค่ะ โอ้ขนลุก
ครับ ครับอันนี้ขันค้นบ่มีอยู่ในกลุ่มหรือว่าเพิ่นฟังเฮาแล้วก็เพิ่นบ่ต้องว่าอาจจะว่าเฮางมง่ายอาจจะว่าแบบนี้ที่จริงแล้วถ้าเขาไปลึกๆเจาะลึกๆเจาะเข้าไปลึกๆอ่ะ รู้ทุกเรื่องรู้ทุกช็อตเนี่ยจะอ๋อ ทันทีแล้วก็สัมผัสน้องเป็นๆสัมผัสน้องเป็นๆ จะรับรู้เลยว่านี่คือ ตัวตนที่แท้จริงของน้องนะครับ